งวดนี้มาแน่ ฝันพ่อแม่เอาข้าวมาให้รุ่งขึ้นเจองูเหลือมนอนขดกู้ภัยมาจับสตาร์ทรถไม่ติด ป้าฝันพ่อแม่เอาข้าวมาให้เต็มบ้านรุ่งขึ้นเจองูเหลือมนอนขดในบ้านกู้ภัยยกขึ้นรถแล้วสตาร์ทไม่ติดต้องยกดอกไม้ธูปเทียนกราบขอขมา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสิบหก หน่วยกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่าพบงูขนาดใหญ่อยู่ในบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตรายต่อมาหน่วยกู้ภัยได้เข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จึงสามารถจับงูได้พบว่ามีความยาวกว่า สาม เมตรหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม นายเกียรติศักดิ์สุกูลอายุ หกสิบสอง ปีบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เล่าว่าตอนเที่ยงวันกำลังจะออกไปทำงานต่อเห็นป้ายที่ติดไว้บนหน้าต่างมีลักษณะนูนใหญ่เมื่อสังเกตดูพบว่าเป็นงูขนาดใหญ่จึงโทรให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือยังไม่รู้ว่างูเข้ามาได้อย่างไรเพราะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงไก่ไม่เคยมีงูเข้าบ้านมาก่อน ด้านนางบัวลอยสุกูลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีพี่สาวเจ้าของบ้านเล่าว่าก่อนหน้านี้สองวันได้ฝันว่าพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเอาข้าวเปลือกมาใส่ไว้ในบ้านเต็มบ้านตนไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเจองูดังกล่าวและเป็นฝันส่วนตัวเชื่อว่าพ่ออาแม่เอาโชคลาภมาให้แต่หลังจากหน่วยกู้ภัยเอางูขึ้นรถทะเบียนบพห้าเก้าสามสี่บุรีรัมย์เพื่อเตรียมจะเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติรถของหน่วยกู้ภัยสตาร์ทไม่ได้ตอนเองจึงเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้เพื่อให้รถกู้ภัยสตาร์ทติดหลังจากทำพิธีประมาณ ห้า นาทีรถของหน่วยกู้ภัยก็สตาร์ทได้ตามปกติจึงรู้สึกแปลกใจมาก ชมรายงานสดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านสามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดทางทีวีดิจิทัลช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ และตรวจผลลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง งวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนหลังทุกงวดได้ที่เว็บไซต์อมรินทร์ทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์ ดอท คอม สแลช ลอโท